สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะโอ้โห เสียงแหบแห้งมาเลยครับวันนี้โอ้โหเสียง มา วันนี้พี่เลมีคอนเทนต์อยากจะมาพูดคุยกับพวกเรานะครับคอนเทนต์นี้ชื่อว่า ไม้ประดับ คืออะไร เออเนาะไม้ประดับคืออะไรโอ้โหจริงๆมันเป็นคำ ที่เราแบบเออก็ได้ยินอยู่ทุกวันอะ อะไรพี่เลทำไมจะมาถามอะไรไม้ประดับก็ ก็ชื่อมันก็บ่งบอกอยู่ในตัวแล้วนี่ก็เอาไว้ประดับประดาตกแต่งสวยงามสิเออเนาะ ก็ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอ้าวโอเค ลองมาฟังดูครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอบคุณน้องคอมเมนต์นะฮะ น้องที่คอมเมนต์ ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งเป็นข้อมูลที่ดีมากๆเลย ประโยคนี้ มันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างครับ เช่นคำว่าซื้อมา หนึ่งหมื่น ขาย ยี่สิบ บาท ต้องขออนุญาตอย่างนี้ก่อนนะครับ อันนี้พี่เล ขอใช้ คำว่าแสดงความคิดเห็น ซึ่งไม่เกี่ยวกับบุคคลอื่นเลยนะ พี่เลล้วนๆเลยนะครับ พี่เลขอเสนอความคิดเห็นแบบนี้ ประโยคที่ว่าซื้อมา หนึ่งหมื่น ขาย ยี่สิบ บาท พี่เลมองเป็นสองมุมแบบนี้ครับ มุมแรก ไม่ต้องซับซ้อนครับ ตีความเลย อ่า ซื้อหมื่นขายยี่สิบ ก็คือขาดทุน นะฮะ คือขาดทุนเลย <laughs> เนาะ มุมแรก มุมสองเป็นแบบนี้ครับ ซื้อมาหมื่น แล้วสร้างผลผลิตทยอยขายทีละยี่สิบบาท เออ เป็นไงครับ เพื่อนๆ เอามุมไหนดี เอามุมไหนดี ถ้าเป็นพี่เล พี่เลเอามุมสองครับ ซื้อแม่พันธุ์มา หนึ่งหมื่น ออกลูกออกหลานเพาะเมล็ด ขายเมล็ดละยี่สิบบาท โอ้โห ยกตัวอย่างก็ได้ใกล้ตัวสุดเลย โชคเก้าชั้นครับ โชคเก้าชั้น หนึ่งฝัก พี่เลตีให้ขั้นต่ำห้าร้อย ซึ่งขั้นต่ำนะ เพราะของพี่เลเท่าที่นับนี่คือหลักพันนะครับ แปดร้อยถึงพันมีอยู่แน่ๆ พี่เลขายเม็ดละสิบบาท เห็นไหม มันก็จะเข้าคอนเซปต์ซื้อแม่พันธุ์มาหมื่น ขายผลผลิต ต้นละยี่สิบบาท มาเข้าเนื้อหาเลยดีกว่า ไอ้ที่ว่านิยามหรือความหมายของคำว่าไม้ประดับคืออะไรนะฮะ สำหรับมุมของพี่เลก็คือไม้ประดับที่ มีเอาไว้สวยงามนั่นแหละครับ มีเอาไว้สวยงาม แต่วันใดวันหนึ่งกระแสมันเริ่มเปลี่ยนดารา ใส่กางเกงยีนอ่ะคนแห่ใส่ยีนดาราใส่กระโปรงสั้นคนแห่กระโปรงสั้นวันหนึ่งดารายกไม้ด่างคนแห่เล่นไม้ด่าง กลายเป็นว่าไม้ประดับมันมีเรื่องของกระแส กระแสเข้ามานะครับกระแสเข้ามาทีนี้พออะไรด่างเราก็สติแตกกันหมดเลย นะครับเพราะเพราะว่ากระแสมันแรงไง กล้วยด่างอย่างเงี้ยโอ้โห กล้วยด่างเอา มันไม่เคยด่างวันหนึ่งมันมาด่าง ก็ซื้อขายกันแพงบอนด่างเอ้า เราปกติเราเห็นบอนเขียววันนี้มามีบอนด่างอีกเหรอโอ้โห นั่นแหละครับกระแสมันมันมันตีรวนไปหมดเลยดังนั้นใครที่กระโดดเข้ามาในช่วง ที่วงการไม้ด่างกระแสมันตีเนี่ยแน่นอนครับมันมีบาดแผลพี่เลเป็นหนึ่งในนั้น นะครับพูดได้เต็มปากเลยโดยเฉพาะนี่ฮะ ก็ ไม่ต้องโทษอะไรนะครับเพราะว่าไม่เกิดประโยชน์แต่แค่ว่าเราได้เรียนรู้แล้วกันนะครับได้เรียนรู้ได้สติคืนกลับมาว่าบางครั้งอะไรที่มันหลงทิศหลงทาง หรือมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาความโลภอะไรพวกนี้ครับมันทำให้เรา ส่วนใหญ่ <laughs> ไม่ค่อยมีสติหรอกครับเพราะความอยากเห็นไหมมันก็มีมุมวันหนึ่งเรากลับมาวิเคราะห์เฮ้ยเดี๋ยวนะไม้ด่างที่แท้จริงไม้ประดับที่แท้จริง มันควรจะเป็นอะไรอ่าเดี๋ยวฟังดูนะครับ คุณสมบัติของไม้ประดับเท่าที่ พี่เลคิดเองนะจุดแข็งมันก่อนนะหนึ่งเลยต้องกินไม่ได้ <laughs> ต้องกินไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้าถามว่า อันดับหนึ่งหรือดีที่สุด คำว่าดีที่สุดมันมีแค่หนึ่งเดียวดังนั้นจุดแข็งอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันมีจุดเดียวนั่นคือจุดแข็งของเขาเช่นไม้ประดับคุณประดับไปเลยครับ ประดับไปเลยแต่ถ้าประดับด้วยกินได้ด้วยทำสมุนโอ้โห เป็นสมุนไพรได้ด้วยขิงข่าตะไคร้ด่างอ้าว วันหนึ่งเห็นไหมพอกระแสไม้ด่างมาเราก็ซื้อกันต้นละสี่พันห้าพันข่าด่างนะ โดยเฉพาะกล้วยโอ้โหกล้วย ต้นละสี่หมื่นห้าหมื่นบางต้นเป็นแสน เราหลงลืมไปว่ากล้วยมันก็คือเป็นไม้ผลนะแล้ววัฏจักรวงจรชีวิตกล้วยเขาอยู่ ไม่เกินปีอยู่แล้วครับแล้วก็ออกลูก นะครับแล้วก็แทงหน่อเห็นไหม ดังนั้นจุดแข็งของพี่เลเลยมองว่าเฮ้ยไม้ประดับคือ คือต้องกินไม่ได้อะ เช่นโชคเก้าชั้นกินไม่ได้ <laughs> เอ่อ ดิเฟนบาเกียนะฮะกินไม่ได้มอนสเตอร่า อ่า เคยเห็นเขากินฝักนะแต่อะไม่รู้แหละจุดแข็งของเขาก็คือความสวยงามมันกินไม่ได้ครับมันเป็นจุดเด่นของมันคือสวยงามประดับนี่คือจุดแข็งแรกนะครับ จุดที่สองครับ อายุยืนยาวจนกว่าจะสิ้นไข <laughs> โอ้โห เหนื่อยอกเหนื่อยใจกับคำแปลของพี่เลเนาะ อายุยืนยาวจนกว่าจะตายนั่นแหละครับ อ่า เนาะ คือ อย่างฟิโลเนี่ย ฟิโลเดนดรอนเนี่ย พี่เลก็ไม่รู้ว่าอายุเขากี่ร้อยปีสิบปีไม่รู้นะ ก็เอาจนกว่าจะไม่เน่า จนกว่าจะ เอางี้ถ้าเขาอยู่ในป่าดงดิบตามระบบธรรมชาติ พี่เลว่ามีเกินร้อยปีครับ มีเกินร้อยปี จริงไหมเพราะว่าเคยได้ยินไม้ดึกดำบรรพ์ไหม เนี่ยที่มันที่มัน อยู่สิ้นชั่วอายุไขของมัน มันก็คงสภาพเป็นไม้เป็นไม้เช่นนั้นน่ะ ทำไมต้องเล่าแบบนี้เห็นไหมก็จะมาเปรียบเทียบกับขิงข่าตะไคร้พวกเนี้ย นะครับ ที่มัน เอ่ออยู่สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนปีนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือ อะไรอะอ่ะกล้วยอีกแล้วเห็นไหมก็วนมาหากล้วยอีกแล้วครับ กล้วยก็ถึงเวลาเขาก็จะ เอ่อ ทิ้งต้นไปทิ้งเถาไปเนี่ยแบบนี้ครับ อ่ะเอาอีกองค์ประกอบหนึ่งที่แตกออกมาจากอายุยืนยาวเนาะก็คือลักษณะโครงสร้างก็คือ อืม ก็ไม่ควรไม่ควรเป็นพืชล้มลุกอะ่ะ เออ ก็มาเจอบอนพอดีนะฮะอย่างเงี้ยบอนคือหมายความว่า เอออ่ะเครื่องบิน <laughs> คอนเทนต์หลุดเลย เออ <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้เครื่องบินบินผ่านไปก่อน โอเค ก็หมายความว่าเขาอาจจะเป็นไม้ประดับนั่นแหละครับ เป็นไม้ประดับได้ครับ อย่างบอนบอนมันก็มีบอนที่แบบกินได้และกินไม่ได้เนาะมันก็เข้าองค์ประกอบ แต่พอมาเจอเรื่องของอายุที่ว่ามันไม่ได้ยืนยาวอะไร หรือเป็นไม้ล้มลุกพวกนี้ครับ มันก็เลยทำให้จุดแข็งของไม้ประดับ คือเขาเป็นไม้ประดับได้นั่นแหละครับ แต่ว่าเรื่องราคาค่างวดอะไรมันคงมันคงไม่ได้แพง เนาะด้วยความที่อายุเขาสั้นนี่แหละครับ ดังนั้นวันนี้ เหตุผล สองข้อแล้วก็แตกข้อย่อยมาอีกหนึ่งเนี่ยมันจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราไปจับไม้ประเภทกลุ่มกลุ่มที่กล่าวถึงข้างต้นแล้วเนี่ยมัน มันมีขึ้นมีลงเหมือนหุ้นเลย ถ้าเป็นหุ้นก็เป็นหุ้นที่ที่ไม่แข็งแรง เป็นหุ้นที่เพิ่งก่อตั้งนะครับยังยังไม่เสถียรยังไม่มั่นคง มันจะไม่เหมือนบลูชิพมันไม่เหมือนหุ้นที่แข็งแรงแล้วเนี่ย ถ้าเปรียบนะถ้าเปรียบดังนั้นวันนี้เชื่อไหมครับก้านส้มอย่างต้นละหมื่น กิ่งละหมื่นก้านละหมื่นเนี่ย พินนาค เนี่ย ไม้พวกนี้ยังคงแพงอยู่หรือ เข้าเรื่องเลย โชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นยังแพงอยู่นะครับ แพงอยู่ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่เลเอาเอ่อต้นเบบีนะครับ ต้นละ สามพัน มาอวด เออ เป็นโชคพันแสนเจนใหม่นะครับ ของน้อง เอ่อ อ่ะ ยังไม่เอ่ยนาม เดี๋ยวว่ากันอีกที ที่ไม่เอ่ยนามคือลืมชื่อน้อง <laughs> คือลืมชื่อน้อง <laughs> แต่ว่า เอ่อ เจ้าของสวนเนี่ย เอ่อ ปากแดง เออ ของน้องปากแดง ถ้าใครอยู่ในกลุ่มโชคเก้าชั้นก็น่าจะรู้จัก เพราะว่าน้องแบบไม้สวยมาก แล้วก็เรื่องแนวความคิดน้องแบบแข็งแรงมากเลย ไม่ดีไม่เจ๋ง น้องจะไม่ทำ ทำแล้วเหมือนชาวบ้านจะทำเพื่ออะไร ไหนๆทำต้องดีกว่าชาวบ้าน โอ้โห แบบเรา สุด สุดจริง เนี่ย เนี่ยฮะ วันนี้ก็เลยอยากเอาคอนเทนต์นี้มาคุยกับเพื่อนๆว่าเข้าใจครับว่าที่ผ่านมาบางคนมีแผล บางคนเจอสถานการณ์ เอ่อ ติดดอย แน่นอนครับ คนเราเหมือน อ่ะ ถ้าพี่เปรียบเนาะ เหมือนกับเคยโดนหมากัด คนหนึ่งโดนหมากัด อีกคนหนึ่งพ่อแม่เลี้ยงหมา เอ่อ เกิดมาเจอหมาเลย ดังนั้นเด็กสองคนนี้ความรู้สึกกับหมาหรือสุนัขนี่จะต่างกัน อีกคนหนึ่งจะกลัว จะหวาดระแวง ไม่ว่าหมาจะน่ารักแค่ไหน แต่ในความรู้สึกเขา เขาเคยโดนกัดมา กับอีกคนหนึ่ง จะกอดจะหอมหมาข้างถนนเขาก็ยังรู้สึกดี เห็นไหม มันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกัน คนที่มองว่าหมาดีตลอด อันนี้ก็อันตรายเหมือนกัน เพราะบางทีก็ไปเล่นกับหมาที่ไม่รู้จักแล้วโดนกัดอะไรแบบนี้ครับ ดังนั้นเรื่องของเอ่อไม้ด่างก็เช่นเดียวกัน การศึกษาหรือการหาความรู้ก่อนลงทุนนะครับ ก่อนลงทุน มันจึงเอ่อเป็นเครื่องมือ protection หรือปกป้องเราให้พบกับความเสี่ยงน้อยที่สุด จำไว้เลยนะฮะ ทุกอย่างในชีวิตที่เราจะต้องดำเนินอยู่ในปัจจุบัน ความเสี่ยงจะลดลงได้นะครับ หากมีการศึกษาแล้วก็หาความรู้ที่แท้จริง โอเค ขอบคุณคอมเมนต์ของน้องที่ช่วยให้พี่เลได้หยิบจับเอาคอนเซปต์นี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับ เม้นให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ช่องจเร รีแลคซ์ด้วย และอย่าลืมโชคเก้าชั้น ใครอยากได้นะครับ หรืออยากเออสอบถามอะไรเพิ่มเติม ตอนนี้พี่เลมองว่าไม้ประดับที่ชื่อแอนโทเลียมหรือโชคเก้าชั้น เหมาะอย่างยิ่งนะครับ จากการลองผิดลองถูก จากการศึกษา โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ